ก่อนอื่นอยากชวนเพื่อนสมาชิกนะคะช่วยกันเปิดในมาตรา 3 ในหน้าที่ 8 นะคะที่เป็นในส่วนที่ฉันได้มีการสงวนขอความคิดเห็นสงวนความเห็นเอาไว้นะคะ ดิฉันสงวนมาตรา 3 เอาไว้ดังนี้ค่ะว่าภายใต้บังคับมาตรา 6 พระราชบัญญัตินี้ มิให้มีผลนิรโทษกรรมแก่การกระทำความผิดทุจริตหรือประพฤติมิชอบการกระทำความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 และการกระทำความผิดที่ทำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายหรือได้รับอันตรายสาหัสและการกระทำความผิดต่อส่วนตัวที่เป็นการกระทำที่ต้องรับผิดชอบต่อบุคคลใดที่ไม่ใช่หน่วยงานของรัฐเป็นการเฉพาะรายหรือเฉพาะกลุ่ม ไฮไลท์ที่ประเด็นนี้ที่ฉันมีการเพิ่มเติมเข้าไปนะคะทุกท่านนั่นคือ ภายใต้บังคับมาตรา 6 แล้วก็มาตรา 3 ที่มีการติดล็อกเอาไว้นี้นะคะเป็นกรณีที่ผู้กระทำความผิดมีอายุเกิน 18 ปีในขณะกระทำความผิดค่ะ หลักใหญ่ใจความค่ะคือในชั้นกรรมาธิการของเรารวมถึงเพื่อนสมาชิกในห้องนี้หลายๆท่านมีความกังวลเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะไปแก้ไขมาตราที่เปรียบเสมือนเป็นหัวใจของพระราชบัญญัตินี้หรือไม่ จริงๆเรามีการแทบจะไม่มีการแตะเลยนะคะในส่วนของการ ที่มีคำระบุว่าประมวลกฎหมายคดีอาญามาตรา 112 แต่ข้อความที่เพิ่มเข้าไปค่ะถ้าว่ากันตามตรง นั่นก็คือหมายความว่ามาตรา 3 ที่เปรียบเสมือนเป็นมาตราที่ล็อกเอาไว้ไม่ให้มีการนิรโทษกรรมคนเฉพาะบางกลุ่มเนี่ย ไม่รวมนะคะในกรณีของคนที่อายุต่ำกว่า 18 ปีบริบูรณ์นั่นเอง จะแก้กฎหมายอย่างไรนะคะให้เยาวชนได้รับประโยชน์จากมาตรานี้โดยที่ไม่ไปแตะหัวใจสำคัญของพระราชบัญญัติฉบับนี้ค่ะก็อยากฝากถึงเพื่อนสมาชิกทุกท่านค่ะว่า จริงๆยังมี ผู้ต้องขังทางการเมืองอีกหลายคนมากๆนะคะที่รอเราอยู่ข้างนอก และมีข้อวิพากษ์วิจารณ์มากมายเลยว่าการผ่านพระราชบัญญัติฉบับนี้นะคะการที่เราไม่ไปแตะได้มาตรา 3 เนี่ยจะเป็นการนิรโทษกรรมให้เฉพาะกับคนบางกลุ่มคนบางส่วนหรือไม่หรือมีการละทิ้งนะคะผู้ต้องขังทางการเมืองบางกลุ่มหรือไม่ คดีมาตรา 112 เป็นสิ่งที่เราถกเถียงกันมาตั้งแต่ในสภารวมถึงในชั้นกรรมาธิการในชั้นของการที่มีการพิจารณานะคะรายงานแล้ว แต่ก็ยังจะขอความเห็นใจนะคะแล้วก็ขอความเข้าใจถึงเพื่อนสมาชิกทุกคนว่ามีความจำเป็นเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องแก้ไขนะคะในมาตรา 3 โดยมีการเพิ่มบรรทัดท้ายเอาไว้ตามที่ฉันได้สงวนความคิดเห็นเอาไว้เพื่ออย่างน้อยๆค่ะ เราจะยังสามารถนะคะปลดพันธนาการให้กับ คนที่อายุต่ำกว่า 18 ปีได้มีโอกาสนะคะ กลับมาใช้ชีวิตปกติ กลับมาเรียนหนังสือหรือว่ากลับมาประกอบสัมมาอาชีพตามปกติได้ค่ะ ก็ยังยืนยันว่าการแก้ไขนะคะตามที่ดิฉันสงวนความคิดเห็นไว้จะไม่ได้มีการกระทบต่อมาตราอื่นค่ะ รวมถึงที่เพื่อนสมาชิกบางท่านมีความกังวลว่ามาตรา 3 นี้เมื่อมีการปลดล็อกในส่วนของเยาวชนไปแล้วเนี่ย จะมีการมีผลให้มีการนิรโทษกรรมเลยหรือไม่ ก็อยากใช้พื้นที่ตรงนี้ชี้แจงว่าอย่างไรก็ตามก็ต้องมีการเข้าไปสู่กระบวนการของคณะกรรมการอยู่ดีค่ะเพราะฉะนั้นไม่อยากให้ทุกท่านกังวลหรือว่ากลัวจนเกินไปในเรื่องนี้ และสุดท้ายค่ะเพิ่มเติมนะคะว่า ถ้าว่ากันตามหลักสากลแล้วค่ะเรามีอนุสัญญาว่าด้วยสิทธิเด็กนะคะที่เราเองก็ได้มีการภาคยานุวัตรเอาไว้ว่าเราไม่ควรจะมีการดำเนินคดีนะคะกับเด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีค่ะครั้งนี้ก็ถ้ามาตรานี้ทุกท่านสามารถที่จะร่วมกันนะคะโหวตตามที่ดิฉันได้มีการสงวนความคิดเห็นไว้ก็จะก่อให้เกิด ผลดีกับทั้งสภาของเราก่อให้เกิดภาพลักษณ์ที่ดีของประเทศไทยในอนาคตเช่นเดียวกันค่ะ ขอแรงเพื่อนสมาชิกทุกท่านขอความกล้าหาญของทุกท่านอีกสักครั้งนะคะดิฉันก็เป็นอีกครั้งที่ใช้ความพยายามมากๆเช่นเดียวกันในการที่จะร่วมกันผ่านกฎหมายฉบับนี้โดยมีความขัดแย้งอย่างน้อยที่สุดก็ฝากทุกท่านไว้ด้วยค่ะขอบคุณท่านประธานค่ะ